สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเอิร์ธครับ
ผมมิกครับผม
ผมเฟิร์สครับ
ข้าวตังครับ
พวกเรานะครับเป็นตัว
เป็นตัวแทนนะฮะคนหล่อขอทำดีปี 18 Change for Future เปลี่ยนเพื่อยั่งยืนครับ เราอยู่ที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะครับ ที่นี่เขาก็จะดูแลเด็กที่บ้านไร้ญาตินะครับผมแล้วก็เด็กด้อยโอกาส แล้วก็เด็กที่แบบว่าไม่มีทุนการศึกษานะครับ ก็รู้สึกว่าที่นี่เป็นดูแลแบบครอบครัว นะครับ ก็ผมคิดว่าครอบครัวคือพื้นฐาน
อืม
ความแบบว่าความยั่งยืนของแบบว่าของทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยความเป็นมาความเป็นแบบว่าเป็นมนุษย์ของทุกคนอะไรเงี้ย
ใช
คือครอบ่ครัวนี่แหละครับผม
ครับผมที่นี่นะครับเขานอกจากจะให้ความรู้การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญคือเขายังสนับสนุนเรื่องอื่นด้วยว่าจะเป็นกีฬาดนตรีหรือศิลปะซึ่งพวกเนี้ยครับก็จะเป็นเหมือนพื้นฐานที่เขาจะสามารถเอาไปต่อยอดไปเป็นอาชีพในอนาคตได้รวมถึงสามารถที่จะเป็นคนในสังคมได้อย่างมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับวันนี้พวกเราสี่คนก็เลยขอมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครับก็จะเป็นช่วยเลี้ยงน้องๆช่วยทำกิจกรรมต่างๆครับก็มีเตรียมแบบฝึกหัดมาให้มีเตรียมนิทานมีเตรียมของเล่นมาให้น้องๆครับก็หวังว่าวันนี้น้องๆจะสนุกไปกับพวกเราครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้พวกเรายังเอาของต่างๆมาให้น้องๆด้วยนะครับก็มีพวกขนมพวกอะไรอย่างงี้ไว้เผื่อน้องๆฉลองปีใหม่กันเลยครับ
ได้ครับ
ใช่ครับ
งั้นมันมีของเตรียมมาฝากพี่ช่วยยกได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ไปดีกว่าครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ยกของเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเราก็ไปหาเด็กๆกันดีกว่าไป
ไป
พร้อมยังเด็กๆพร้อมแล้วนะโอเค
พร้อมแล้ว
พี่เดินเข้าไปได้เลยค่ะ แนะนำตัวเองกับน้องๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครัับ
บ
โอเคเด็กๆคะปรบมือต้อนรับพี่ๆหน่อยค่ะ
ไหน
โอเค เด็กๆคะเด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ
อ่ะ ไหนไหนไหนใครอยากระบายสียกมือขึ้น
ไหน ว้าย
โอเค
โอ้โห
เฮ้ย
ใครอยากวาดรูปยกมือขึ้น
โอเค
โอ้โห
ใครอยากร้องเพลงยกมือขึ้น ใครไม่อยากทำอะไรเลยยกมือขึ้น รอเล่นรอเล่นรอเล่น ไปนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราโหวตไหมล่ะเราลองโหวตไหมเดี๋ยวพี่พูดทีละชื่อนะแล้วถ้าเกิดใครอยากฟังเรื่องไหนยกมือเรื่องนั้นนะอ่ะ
นะครับ
เรื่องแรกหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์มีใครอยากฟังไหม
อยากทำอะไร
อ่า
สามคนสี่คนนะ
สี่คนสี่คนสี่
ไหนใครอยากฟังเรื่องหนูน้อยหมวกแดงยกมือขึ้น
อุ้ย
โอ้ย
ค่อนข้างที่จะเฟมัสเลยล่ะ
โอ้ย นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง หนู รู้จักหนูน้อยหมวกแดงกันเปล่าใส่หมวกสีแดงๆใส่หูสีแดงอ่ะรู้จักปะ รู้จักน่ารักมากเหมือนในรูปนี้เลย
แต่ระหว่างทางที่น้องเขาไปเก็บดอกไม้เนี่ยเขาดันเจอหมาป่าตัวหนึ่ง
อ้าว
รู้จักหมาป่าไหมครับรู้จักหมาป่าไหม หมาป่าน่ากลัวไหมครับ น่ากลัวมีฟันแหลม
แหลม
ให้อยากระบายสีบ้าง
โอเค เด็ก หนูได้แล้วหนูได้หลายรอบแล้วรู้ยัง
ตอนนี้กำลังทำหลาย ๆ สิ่งครับก็น้องคนหนึงอยากให้เล่านิทานให้ฟังน้องคนหนึงอยากให้ระบายสีแล้วก็
ใช่
กำลังแยกประสาทอยู่ครับเพราะว่าแต่ละคนต้องการแตกต่างกันซึ่งเราพยายาม handle อยู่ครับ
ระบายไม่ได้เหรอ
คนน่ารักมากครับ อ้าว จูเนียร์เพื่อนเรียกแล้วจูเนียร์
ระบายไหม
ยากไป อายุ
ไหน โอ้เก่งมาก
อยู่ไหนชอบเลขสามอยู่ไหน
ถือดินสอสีเล่น
เลขสามอยู่ไหนนี่จ้ะเลขสามอยู่นี่ลูก นี่
โอ้ย
ระบายสีไหมลูก ตอนนี้นะครับเด็กๆค่อนข้างที่จะ เรียกชื่อบ่อยหน่อย น้องคุณมีพรสวรรค์เนี่ยเพราะว่าเขามีการไล่สีด้วยอ่ะ
ไหนให้ทำอะไร
มีสีแดงแล้วก็สีชมพู
นี่นะ
พี่ are you ready?
Yes. 2 3 4 1 2 3 4 5
พี่เสียงดังไหม เราต้องดังกว่าพี่ Are you ready?
โอ้ เก่งมาก
โอเค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นานมาแล้ว
นานมาแล้ว
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
มีหญิงม่ายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อม
ในกระท่อม
กระท่อม
หญิงคนดูแลจึงค้านว่าไม่ใช่หรอกฉันย่างหมูให้ท่านมื้อเย็นต่างหากไม่ จริง
เจ้าจงออกไข่เดี๋ยวนี้ ถ้าไม่งั้นข้าจะกินเด็กที่ซนให้หมดเลย
ออกไข่เดี๋ยวนี้ ออกไข่เดี๋ยวนี้ 1 2 3
จับไปกินให้หมดเลย กินให้หมดเลย
และตั้งแต่นั้นมาแจ็คกับแม่ของเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
เย้ ครับผม
แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เด็กๆน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าน่ารัก
ตามวัยตามวัย
ซนๆแต่เราก็โฮ
ส่วนตามวัยตาม
สดใส
อยู่
วัย
ตามวัย
นะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีมากที่ได้มามูลนิธิ
บ้านนกขมิ้น
บ้าน นกขมิ้นที่นี่นะครับผมเพราะว่ามีอีกหลายที่แต่เรามาเริ่มมาที่นี่รู้สึกว่า เขาต้องการความรักเหมือนที่เราอยากได้ความรักเหมือนกันนั่นแหละอย่างเงี้ยใจเขาใจเราอะเนาะครับผมพี่รู้สึกไงบ้าง
อืม อืม ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาให้โอกาสน้องๆไม่ว่าจะเป็นการเล่านิทานของพวกเราหรือการเล่นการมาสันทนาการอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องการศึกษาครับผมเพราะว่าการศึกษาเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคนเราให้มันมีคุณภาพแล้วเขาสามารถที่จะไปใช้ชีวิตไปสามารถประกอบอาชีพและไปถึงฝั่งฝันที่เขาต้องการที่จะไปถึงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วก็ส่วนใครที่อยากสนับสนุนน้องๆนะครับเป็นทุนการศึกษานี้ก็สามารถสนับสนุนได้ตามกำลังศรัทธาครับแล้วก็ส่วน ใครมีของเหลือใช้เสื้อผ้าหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยครับก็สามารถเอามาให้น้องๆได้ครับผมก็เป็นการส่งเสริมเรื่องความยั่งยืนด้วยที่ลดการผลิตใหม่ลดขยะครับผมแล้วก็ได้เอามา reuse นะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้พวกเราสี่คนนะครับ ดีใจมากจริงๆที่ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆ เช่นกันครับ เพราะว่าเราสี่คนบอกตรงๆ ไม่เคยเล่านิทานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ <laughs> พร้อมกับทำการแสดงไปด้วยใช่ก็เป็นอะไรใหม่ๆครับใช่
แบบใหม่แบบใหม่
แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
อาจจะมีดื้อบ้างตามภาษาครับ แต่ว่าก็เข้าใจครับ ขอบคุณกิจกรรมคนหล่อขอทำดีนะครับที่ทำให้พวกเราทั้งสี่คนมีโอกาสมาตรงนี้ครับ แล้วก็
ครับ
หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
นะครับขอบคุณนะครับ
ับ
มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเป็นมูลนิธิที่ดูแลเด็กกำพร้าเด็กไร้ที่พักพิงนะครับ เราเป็นองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ รับเข้ามาดูแลเลี้ยงเขาจนโตนะครับ จนจบมหาลัยเลยนะครับ เป็นเด็กกำพร้าเด็กเร่ร่อนเด็กไร้ที่พักพิงต่างๆครับ ตอนนี้เราก็ดูแลอยู่ประมาณเกือบ200 คนในบ้านต่างๆในประเทศไทยนะครับผม
อืม ค่ะ
ถ้ายังไงมีโอกาสก็มาเยี่ยมมาดูแลน้องๆด้วยกันได้ครับผมพวกของเหลือใช้ของมือสองนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็แบ่งให้เด็กตามความจำเป็น ส่วนหนึ่งที่เด็กใช้ไม่ได้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาเป็นค่าอาหารค่าการศึกษาเด็กๆครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ไงบ้างคะ
อยากจะมีส่วนร่วมในการดูแล เด็กของเราลูกหลานของเราด้วยกันนะครับ สามารถที่จะนำสิ่งของมาบริจาคได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งของเหลือใช้สิ่งที่ไม่จำเป็นท่านสามารถจะมาร่วมกับเราได้ หรือมาร่วมเป็นผู้อุปถัมภ์บ้านนกขมิ้นด้วยกันก็ได้ครับ